ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านก็ต้องเรียนแจ้งครับวันนี้และวันพรุ่งนี้คือจันทร์ที่ ยี่สิบหก อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ผมก็จะประจำอยู่ที่ธนาทรัพย์มะขามซึ่งจัดงานขายนะครับมีรายการพิเศษมากมายพี่น้องเกษตรกรก็เรียนเชิญครับตั้งแต่เช้าไปถึงช่วงเย็นและถัดไปครับก็จะเป็นวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในส่วนของรายละเอียดในเรื่องของรางวัลเรื่องของบัตรกำนัลเรื่องของการสะสมยอดพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะไปร่วมรับรายการตรงนี้ได้ ในเดือนหน้าครับเดือนมิถุนายนก็จะเป็นในส่วนของวันที่หกและวันที่เจ็ดก็จะเป็นพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนหลังจากนั้นก็จะไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงในวันที่สิบและสิบเอ็ดมิถุนายนนี่คือร้านค้าขาต่างๆส่วนสาขาที่ไม่ได้จัดงานนะครับคือในส่วนของชัยพฤกษ์ตรีรัตน์หน้าวัดเขตนาบุญยรามหรือแม้แต่ในส่วนของชัยพฤกษ์ทับไซนั้นจะจัดยาวตลอดทั้งเดือนเลยก็ไปรับรายการตรงนี้กันได้ครับ สำหรับท่านที่สอบถามมานะครับว่าการบริการเจาะตรวจสารพิษตกค้างในร่างกายก็จะเป็นวันที่สิบมิถุนายนนะครับที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะเปิดให้บริการรับแค่เพียงสามร้อยท่านเท่านั้นก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับในวันที่สิบเอ็ดในงานชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะมีการให้บริการตรวจโรคพืชคือท่านเก็บตัวอย่างกิ่งหรือตำแหน่งของทุเรียนที่เป็นโรคพืชที่เป็นแผลใหม่ๆหรือท่านเก็บตัวอย่างดินในสวนคือเก็บหลายๆจุดและเฉลี่ยนะครับเอามาคลุกเคล้าเฉลี่ยนำมารวมกันแล้วก็นำมาตรวจได้นะครับในวันที่สิบเอ็ด คือในส่วนของรายละเอียดในแต่ละสาขานะครับนอกจากรายการลดแลกแจกแถมชั้นที่หนึ่งในแต่บริษัทก็จะมีรางวัลใหญ่จากในส่วนของร้านครั้งที่สองในส่วนที่สามก็จะมีการสะสมยอดการสะสมยอดนั้นท่านก็จะได้รับรายการพิเศษเป็นรางวัลหรือเป็นการจัดทัวร์ต่างประเทศหรือจะเป็นการมอบรางวัลใหญ่ๆให้กับ ในส่วนของโชคชั้นที่สามและบางครั้งสิ้นปีอาจจะมีรางวัลชั้นที่สี่ในแต่ละบริษัทนะครับซึ่งผมเรียนอย่างนี้ว่ารายละเอียดนั้นก็ต้องสอบถามจากบริษัทโดยตรง ก็ย้ำกันนะครับว่าวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เราพบกันที่ธนาทรัพย์มะขาม และวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตรช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว
ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้
หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นการตอบประเด็นข้อสงสัยและก็เป็นคำถามนะครับจากกรณีในเรื่องของ สารปรับปรุงดิน คือด้วยเหตุผลหลายประการที่พี่น้องเกษตรกรถามมานั้นผมเข้าใจครับว่าท่านอาจจะได้ฟังจากความรู้ทางวิชาการจากบรรดาครูบาอาจารย์บรรดากูรูผู้รู้ต่างๆก็แนะนำในลักษณะของการใช้ สารปรับปรุงดินจะเป็นในส่วนของตัวโดโลไมต์หรือจะเป็นปูน ปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยเผาหรือจะเป็นในส่วนของสาร ที่เป็นสารผสมระหว่างโดโลไมต์กับในส่วนของตัว ยิปซัมหรือจะเป็นตัวซิลิก้า พี่น้องเกษตรกรครับในกลุ่มเหล่านี้เราก็เรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่ม สารปรับปรุงดินแต่ในลักษณะของคุณสมบัติของเขาก็เป็นกลุ่มของธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือจะเป็นสารปรับปรุงดินก็แล้วแต่ ในส่วนของการที่ท่านได้สอบถามนั้นผมเข้าใจครับว่าน่าจะได้รับคำแนะนำอย่างเช่นกรณีของมังคุดก็ควรจะต้องใส่เพื่อป้องกันมังคุดเสียหายจากกรณีผลแตกผลร่วงเนื้อแก้วยางไหลหรือการไปเพิ่มธาตุอาหารในดิน เพื่อที่จะให้ผลไม้ของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดี ถูกต้องครับในคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ อธิบายให้ตามคุณสมบัติ แต่ความจริงแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มีเงื่อนไขทั้งสิ้น คำว่าเงื่อนไขนั้นหมายความว่าในส่วนของการแยกประเด็นของสารปรับปรุงดินเหล่านี้เนี่ย เจตนาของคำแนะนำก็คือให้เพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างหรือลดความเป็นกรดเพราะคุณสมบัติของปัจจัยเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นด่าง อย่างเช่นอะโดโลไมต์ก็เป็นด่างอ่อนๆปูนเปลือกหอยเผาหรือปูนขาวก็จะเป็นด่าง ส่วนตัวซิลิก้าหรือจะเป็นยิปซัมอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นหินแร่ธาตุเป็นแร่ใยหินซึ่งก็จะมีธาตุอาหาร เพราะฉะนั้น เราต้องมาทำความเข้าใจครับว่า ในการใส่เพื่อที่จะ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างหรือใส่เพื่อเติมธาตุอาหารหรือใส่ทั้งสองอย่าง นั่นเป็นประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูประเด็นตรงที่ว่า คำแนะนำเหล่านั้นหากเราย้อนกลับไป ในบรรดาข้อมูลทางวิชาการผมย้ำก่อนนะครับว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของข้อมูลทางวิชาการก่อน แล้วจึงจะไปสู่ในเรื่องของเทคนิคในการจัดการ กรณีการใส่ปูน ปูนนั้นมีคุณสมบัติเป็นด่าง วัตถุประสงค์ของการใส่ก็เพื่อลดความเป็นกรด เพราะว่าคุณสมบัติของด่างใส่ลงไปก็จะทำให้ดินที่เป็นกรดเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเช่นเดียวกันว่าในปูนนั้น เมื่อคุณสมบัติเป็นด่าง การที่เขาจะไปปรับ มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างช้าๆ และ ในปูนเองก็มีแค่เพียงธาตุแคลเซียม ที่พืชยังเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ทันที เพราะฉะนั้น คำแนะนำส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่เมื่อหลังเก็บเกี่ยว หรือเราจะใส่เพื่อปรับ ในส่วนของโครงสร้างของดินแต่ภายใต้เงื่อนไขนะครับว่าเมื่อเวลาตรงนั้นเนี่ย เราจะต้องให้น้ำมาก ดินจะต้องมีความชื้นปูนเหล่านี้จะจึงแตกตัวและก็ปลดปล่อยออกมาเพื่อที่จะไปลดความเป็นกรด เราไม่ได้มีเจตนาในการมองธาตุอาหาร นี่คือประเด็นสำหรับในส่วนของปูน ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว อีกตัวหนึ่ง อย่างโดโลไมต์เนี่ยท่านจะไปใส่ทุเรียนตอนนี้ท่านจะไปใส่มังคุดตอนนี้ ในทางวิชาการ พอที่จะอธิบายได้ว่าในการใส่นั้น เนื่องจากในกลุ่มนี้เนี่ยเป็น ดินเป็นหินแร่ธาตุ เพราะฉะนั้นธาตุอาหารที่อยู่ในกลุ่มของโดโลไมต์ก็จะเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียม ซึ่งจะต้องรอการแตกตัวย่อยสลายเป็นอินทรีย์เป็นอนินทรีย์ พืชจึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานดังนั้น ในการที่เราจะใส่เพื่อที่จะไปเร่งคุณภาพของผลนั้นคงไม่ใช่เป็นระยะเวลาที่เราจะสามารถดำเนินการได้เพราะ เขาต้องอยู่ในกรอบของการใช้เวลาที่ยาวนาน ตัวปัจจัยเหล่านี้เองก็จะต้องมีความละเอียดเมื่อก่อนนี้เราทราบกันครับว่ากรณีความละเอียดของโดโลไมต์มันจะต้องขึ้นถึงสามร้อยยี่สิบห้าเมตรปัจจุบันเนี่ยเขาก็บดให้ละเอียดขึ้นเองเป็นถึงห้าร้อยเพื่ออะไรเพื่อภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าละเอียดมาก เขาก็จะแตกตัวได้เร็วขึ้น โดยจะมีส่วนของสิ่งที่มาแปรสภาพ ให้ธาตุอาหารที่เป็นแคลเซียมแมกนีเซียม สลายตัวลงไปสู่ การเป็นประโยชน์กับพืชได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของคำถามที่ถามว่าเราจะใส่ในเวลานี้ก็คงตอบว่าไม่ใช่เวลานี้นะครับ เวลานี้เป็นช่วงของการที่เราอยู่ในช่วงของการบำรุงผลหรือการพัฒนาผล ถ้าเราเอาปัจจัยในกลุ่มปรับปรุงดินไปใส่ในลักษณะที่เป็นด่างจัดหรือเป็นด่างเล็กน้อย อาจจะมีผลกระทบในหลายด้านเช่น ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งการแตกตัวการละลายก็ไม่สามารถที่จะแตกตัวได้ดีการเป็นประโยชน์ก็จะช้าออกไป ส่วนที่สอง ลักษณะของน้ำที่น้อยเนี่ยจะไปไปเกิดการแตกตัวย่อยสลายและจะไปปรับความเป็นกรดเป็นด่างก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะรอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วค่อยใส่หรือเมื่อเราสามารถที่จะให้น้ำได้มาก นั่นเป็นประเด็นในส่วนของตัวโดโลไมต์ ในโดโลไมต์นั้นก็มีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียม ซึ่งต้อง เข้าใจนะครับว่าธาตุเหล่านี้เป็นลักษณะของหินแร่ธาตุ ซึ่ง การที่ สารเหล่านี้จะมาเป็นประโยชน์กับพืชนั้นก็ต้องรอกระบวนการย่อยสลายรอกระบวนการ แปรสภาพให้จาก หินแร่ธาตุมาเป็นสารอนินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ที่พืชเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนแล้วก็ย่อยสลายแล้วก็นำมาสู่พืชเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ดังนั้น เราก็จะต้องใช้แต่ในการใช้นั้นก็จะเป็นการใช้ในลักษณะของการปรับโครงสร้างของดินซึ่งเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วปริมาณฝนชุกมีน้ำในปริมาณที่เพียงพอดินมีความชื้นเราก็สามารถดำเนินการได้ทั้งในด้านของปูน เปลือกหอยเผาหรือจะเป็นในส่วนของโดโลไมต์ ประเด็น ที่อาจจะหลายท่านเคยฟังในรายการเราก็บอกว่าท่านสามารถใส่ได้ครับแต่ไม่ใช่ในช่วงระยะที่ผลผลิตกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องการที่จะได้เติมธาตุอาหารเข้าไปในเนื้อเพื่อให้เนื้อมีคุณภาพตรงนั้นไม่ใช่ แต่เราจะใช้เมื่อ กรณีของการที่เรา อยู่ในชุดสะสมในชุดของการส่งเสริม การเจริญเติบโตทางใบนะครับ และในส่วนของบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นดอก เราก็ยังคงใส่ได้ และใส่ก่อนการที่จะไปใส่ปุ๋ยอย่างน้อย เจ็ดถึงยี่สิบ วัน นี่คือประเด็นที่ผมเอง ก็ต้องทำความเข้าใจ ทีนี้ประเด็นต่อมา จากในส่วนของปูนจากในส่วนของโดโลไมต์ก็มาเป็นสารปรับปรุงดินในรุ่นใหม่เป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมเป็นซิลิก้า เราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวซิลิก้าหรือซิลิคอนนั้น เขาเป็นธาตุที่จะไม่ค่อยย่อยสลายหรือจะไม่ค่อยมีการแตกตัวในส่วนของโดยธรรมชาติ ดังนั้น กรณีของซิลิก้าที่จะเอามาใช้กับพืช เราก็ต้องเข้าใจว่า ซิลิคอนไม่ใช่ธาตุอาหารพืชที่จำเป็นแต่เป็นเพียงธาตุเสริมประโยชน์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ กรณีการเลือกใช้เนี่ย เราสามารถจะต้องทำความเข้าใจต่อไปว่า ซิลิคอนเป็นธาตุที่ละลายยากมากนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นประโยชน์ต่อพืชจึงเป็นประโยชน์ได้น้อยมาก แต่สำหรับในส่วนของซิลิคอนที่จะอยู่ในรูปที่พืชและเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะต้องเป็นซิลิคอนที่อยู่ในรูปของการละลายได้เร็วนั่นก็คือกรดโมโนซิลิซิกหรืออาจจะเป็นกรดฟอสรีฟิลิซิก และกรดกรดซิลิเกตไอออน ถ้าเป็นในรูปนี้ซิลิคอนเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นในกระบวนการผลิตเนี่ยจึงเป็นส่วนที่นำเอามา เฉพาะตัวคุณสมบัติที่เป็นสารที่ละลายได้ง่ายละลายเร็ว ด้วยเหตุผลตรงนี้ครับ ผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายเพื่อเอ่อที่จะให้ต้นทุนต่ำ เขาก็อาจจะต้องใช้ในลักษณะของการทำในการย่อยสลายให้เป็นขนาดที่เล็กลงละเอียดขึ้น ส่วนในรูปที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็จะเป็นโพแทสเซียมซิลิเกต อันนี้เขาสามารถที่จะละลายน้ำได้เร็วและละลายน้ำได้ดีเป็นประโยชน์กับพืชได้ ซึ่ง ยังไม่เห็นมีลักษณะของการจำหน่ายนะครับ ส่วนอีกธาตุหนึ่งนะครับก็คือในกลุ่มของยิปซัมหรือที่เราอาจจะเรียกกันในลักษณะจัดอยู่ในกลุ่มของแร่ใยหิน คือสารตัวนี้เนี่ยตามลักษณะและคุณสมบัติ เดิมเราเป็นลักษณะของการใช้ในทางการเกษตร ในต่างประเทศเขาก็มีคุณสมบัติในเป็นการที่มีลักษณะเป็นรูพรุนในรูพรุนขนาดเล็กเหล่านี้เขาก็จะเก็บความชื้นเก็บอากาศ นั่นคือประเด็นคุณสมบัติโดยตรง แต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำเอายิปซัม นะครับมาใช้เป็นสารปรับปรุงดินในปัจจุบัน แล้วก็มีคำแนะนำออกมาต่างๆมากมายโดยมี ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลออกมาก็จะเป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของสิ่งที่เรากำลังจะอธิบายก็คือปัจจัยในกลุ่มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวปูนจะเป็นโดโลไมต์จะเป็นซิลิ ก้าหรือซิลิคอนหรือจะเป็นยิปซัมก็ตามในนี้เราจัดอยู่ในกลุ่มของสารที่เป็นหินเป็นดินเป็นแร่ธาตุ ซึ่งกระบวนการที่พืชจะเอามาใช้ประโยชน์ได้นั้นจะต้องรอระยะเวลารอก่อนย่อยสลายจากหินแร่ธาตุมาเป็นสารอนินทรีย์แล้วก็เป็นสารอนินทรีย์แล้วก็เป็นส่วนที่พืชเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ในกรณีที่จะย่อยสลายถ้าเราจะเร่งในกระบวนการเทคโนโลยีในปัจจุบันนะอย่างเช่นของ ปุ๋ยราชสีเฟอร์ติไลเซอร์นะครับก็จะมีการ สกัดสารเอาที่เป็นประโยชน์เหล่านี้โดยใช้จุลินทรีย์ไปย่อยสลายในกระบวนการผลิตและสกัดเอาสารเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์ออกมา นั่นคือเทคโนโลยีในปัจจุบัน ส่วนกรณีตรงนี้มันก็จะเป็นต้นทุนที่แพง แต่ถ้าเราจะใส่ เราใส่ได้ ถูกต้องแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือเราต้องใส่ในสภาวะที่พืชอยู่ในระยะการเจริญเติบโตใส่ในสภาวะที่อากาศเอื้อสิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยมีปริมาณความชื้นเพียงพอและเราต้องให้ระยะเวลาในการ ทำงานหรือในการที่เขาจะเป็นประโยชน์ก็เหมือนกับใส่วันนี้ อีก สามสี่ เดือนข้างหน้าจึงจะเป็นประโยชน์แต่ถ้าเราต้องการประโยชน์จากวันนี้ เราก็คงหวังประโยชน์จากตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยจึงมีคำแนะนำว่าถ้าท่านจะใส่สารปรับปรุงดินเหล่านี้ท่านก็จะต้องใส่ ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อในปุ๋ยอินทรีย์หรือในสารจุลินทรีย์ ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือบริษัทต่างๆอย่างเช่นบริษัทแอปพลายเคมเขาก็จะมีแซนกรีนขึ้นมา เป็นสารที่จะมาเติมจุลินทรีย์ลงไปจุลินทรีย์เหล่านั้นก็จะไปทำการย่อยสลายธาตุเหล่านี้ให้ไปอยู่ในรูปอนินทรีย์แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ ข้อดีของการใช้ในกลุ่มปัจจัยปรับปรุงดินเหล่านี้เนี่ย คือเขามีปริมาณธาตุอาหารก็จริงแต่ยังไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วแต่ต้นทุนต่ำลักษณะต้นทุนต่ำนี้จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราต้องเข้าใจว่าในเมื่อต้นทุนต่ำ ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานเราก็ใส่เป็น สารปรับปรุงดินโครงสร้างพื้นฐาน เราให้เวลาในการทำงานของเขา แต่ถ้าเราต้องการประโยชน์อย่างรวดเร็วเราก็จะมีธาตุอาหารที่เป็นธาตุอาหารเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมนะครับเป็นในส่วนของธาตุอาหารทั้งหมด ที่สามารถใส่ลงไปในดินได้อย่างเช่นในกลุ่มของ ที เค ซอย หนึ่ง ที เค ซอย สอง ที เค ซอย ห้า ที เค ซอย หก ของทีมเกษตรอยู่ในรูปของธาตุอาหารที่เป็นกรดฟีนอลิก ใส่ เข้าไปพืชรับประโยชน์แล้วใช้ประโยชน์ได้ทันทีนี่คือความแตกต่างแต่ว่า ในความหมายที่พี่น้องเกษตรกรต้องการใช้เพื่อพัฒนาเร่งคุณภาพผลนั้นคำตอบคงไม่ใช่แต่ถ้าเป็นการให้เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างของดินเติมธาตุอาหารลงไปรอให้เขามีการย่อยสลายเติมจุลินทรีย์ลงไปเพื่อเป็นประโยชน์เติมปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปเพราะฉะนั้นธาตุเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ในในระยะเวลาข้างหน้า ดังนั้นก็อยากจะสรุปสาระในท้ายรายการเพื่อทำความเข้าใจครับว่าสารเหล่านี้เป็นสารปรับปรุงดินดังนั้นสิ่งที่เราจะใส่อย่างเช่นกรณีของตัวปูนขาวปูนเปลือกหอยเผาก็ใส่เพื่อที่จะปรับ ความเป็นกรดให้ปรับขึ้นมาเป็นกลาง หมายความว่าเราควรจะใช้ในช่วงหลังเก็บเกี่ยวช่วงที่มีฝนตกชุกช่วงที่ดินมีความชื้น กรณีของโดโลไมต์โดโลไมต์นั้นจัดว่าเป็นสารลดความเป็นกรดปรับปรุงดินลดความเป็นกรดได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นการเติมธาตุอาหารคือแคลเซียมแมกนีเซียมให้กับดินแต่ต้องเข้าใจครับว่าการปรับปรุงความเป็นกรดสามารถที่จะทำได้ทันทีส่วนกรณีธาตุอาหารต้องรอระยะเวลาในการย่อยสลายในการแตกตัวโดยกระบวนการที่มีจุลินทรีย์ ส่วนกรณีสารปรับปรุงดินในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแคลเซียมเป็นแมกนีเซียมเป็นซิลิก้า ก็จะเป็นสารในลักษณะเดียวกันนะครับ กับโดโลไมต์เพียงแต่ว่าเติมซิลิก้าเข้าไป ธาตุเหล่านี้เป็นประโยชน์กับพืชในลักษณะของความแข็งแรง ทั้งในส่วนของระบบราก ทั้งในส่วนของเนื้อเยื่อ ซึ่งอาจจะเป็นกระแสอยู่ในอดีตครับ เพียงแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขว่า สารตัวนี้ แตกตัวยาก ละลายช้า เพราะฉะนั้นในบางบริษัทจึง ผลิตออกมาเป็นสารในกลุ่มที่ละลายเร็วแตกตัวเร็ว หรือทำให้มันเป็นความละเอียดขึ้น แต่เราต้องเข้าใจครับว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นจะเป็นไปอย่างช้าๆ และต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน ในปัจจุบันกลับมีการปรับขึ้นมาอีกเป็น โดโลไมต์เป็น ยิปซัม เป็นในส่วนของตัวซิลิก้า ก็เป็นการปรุงแต่งครับ เพื่อที่จะเอาประโยชน์จากปัจจัยทั้งสี่กลุ่มเหล่านี้มารวมกัน ยิปซัมเป็นส่วนของรูพรุน เป็นส่วนที่จะเก็บความชื้น เป็น ส่วนที่จะเก็บอากาศได้ดี อันนี้คือคุณสมบัติโดยตรง ส่วนตัวซิลิก้าก็ทำให้เนื้อเยื่อทำให้เซลล์แข็งแรง ส่วนในโดโลไมต์ก็จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม ทั้งหมดก็คือพยายามจะจับมาเป็นประโยชน์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ต้องเข้าใจครับว่าเราต้องใส่ ได้ประโยชน์ก็ต้องมีองค์ประกอบที่เหมาะสมคือพืชอยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตทางลำต้น ดินมีความชื้น สภาพอากาศเอื้ออำนวย ใส่ไปแล้วหวังผลในระยะเวลาที่ยาวนาน มิได้หวังผลว่าเราจะใช้ประโยชน์จากกลุ่มนี้ในวันนี้เดือนนี้หรือในเดือนหน้า นี่คือสาระทำความเข้าใจในเช้าวันนี้ครับ และฝากในช่วงท้ายรายการครับ ท่านที่สนใจในเรื่องของโดรน วันนี้เรามีโดรนรุ่นใหม่ครับ เป็นโดรนขนาดกลาง เป็นโดรนอัจฉริยะ คือคำว่าอัจฉริยะเนี่ยเขาสามารถที่จะบินเอง จอดลงได้เอง แล้วก็สามารถจะหลบเลี่ยงหลบหลีกสิ่งที่มากีดขวาง อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เหมาะกับสวนในระดับ ยี่สิบ ไร่ สามสิบ ไร่ สี่สิบ ไร่นะครับ วันนี้พรุ่งนี้เราก็ไปดูกันที่ในส่วนของธนาทรัพย์มะขาม เพราะว่าธนาทรัพย์มะขามจะเป็นศูนย์ให้บริการนะครับ โดยบริษัท ที เอ็ม เน็ต จำกัด นั่นก็คือคุณจุน เป็นผู้ดูแลในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโดรน ท่านก็ไปดูรายละเอียดและสอบถามกันได้ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เราคิดว่าจะสามารถนำมาแก้ปัญหาในด้านของการที่เรามีปัญหาด้านแรงงานปัญหาโรคที่สำคัญที่สุดของชาวสวนคือโรคทำไม่ทัน คำว่าทำไม่ทันเนี่ยมันอาจจะเกิดจากแรงงานไม่มีเกิดจากดินฟ้าอากาศไม่เอื้อ เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับ ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ